ครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับครับ สำหรับเย็นนี้นะครับ เราเข้ามาถ่ายทำที่ตลาดสด นะครับ ศรีอรุณนะครับ แต่ตอนเย็นนี้จะเป็นการเปิดเป็นตลาดนัดนะครับ ทั้งหมดนี้คือนะครับ ตลาดศรีอรุณนะครับผม ตอนเย็นๆนะครับ สำหรับเวลาเปิดนะครับ ก็จะเปิด ช่วงเช้าจะเปิดถึงตีห้านะครับ ตีห้าถึง ยี่สิบนาฬิกา นะครับกลางคืนนะครับผม เราจะไปนะครับเที่ยวตลาดนัดนะครับศรีอรุณนะครับ จะมีวัน วันอังคารและวันศุกร์นะครับผม ตรงนี้นะครับ เลยห้องแถวไปนิดนึงตรงนี้นะครับ ตรงเลยเซเว่นไปหน่อยนึงนะครับ ก็จะ ตั้งกาดนัดอยู่นะครับ บริเวณนั้นนะครับ ไปเราไปเที่ยวกาดนัดกัน เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้ของ กาดศรีอรุณนะครับผม ก็จะ เป็นเส้นทางไปยังตลาดนัดครับผม ซึ่งอยู่ข้างหน้านี่ครับ เป็นนะครับเซเว่นนะครับใกล้ๆเซเว่นนี่ บริเวณนะครับตลาดศรีอรุณนะครับกาดนัดศรีอรุณ นะครับ จะเป็นเส้นทางสายแม่ออนนะครับผม สายแม่ออนนะครับ ตรงนี้นะครับเส้นทางนี้นะครับ อันนี้ก็มาจากเชียงใหม่นะครับ ไปสายแม่ออนนะครับผม นะครับ จะไปตรงนี้นะครับ เส้นทางนี้ก็คือไปแม่ออนครับผม บริเวณนี้ก็จะมี พวกข้าวต้มปลานะครับ มีน้ำเต้าหวยนมสดเต้าหู้นะครับผมนะครับ ปลาเผานะครับลุงยุ้ยปลาเผาครับผม บริเวณนี้ครับผม ครับ สำหรับช่วงเย็นๆก็มามาได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้นะครับผม ครับ เป็นน้ำเต้าหู้นะครับ เป็นลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นทองสุกนะครับผมข้ามมานะครับ กาดสีกาดศรีอรุณ นะครับเนาะ ขายประจำนี่เนาะ <laughs> ครับครับครับ มีทุกวันอังคารวันศุกร์นะครับผม <laughs> กาดศรีอรุณนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นนะครับ ส้มตำนะครับส้มตำ ส้มตำโคราชนะครับโคราชบ้านเฮาเองนะครับผม ทุกวันอังคารวันศุกร์ครับมาเที่ยวได้นะครับกาดศรีอรุณครับ ลูกชิ้นหนึ่งครับไม้สิบบาทนะครับผม ครับกาดศรีอรุณนะครับเจอ ปะกันที่กาดศรีอรุณนะครับครับผมครับ มานี่ก็จะเป็นนะครับ ชูชินะครับ ชูชิของน้องนะครับ <laughs> กาดศรีอรุณ ไปหลายที่เนาะน้องเนาะ ครับ มาปะกันศรีอรุณนะครับนะ หลังจากนี้จะไปต่อที่กาดไหนครับเนาะ
วันศุกร์พรุ่งนี้ถนนคนเดินสันกำแพง
พรุ่งนี้ อ๋อสันกำแพงเหรอครับอ๋อถนนคนเดินเหรอ เออวันนั้นวันนั้นก็มาถ่ายทำแล้ว <laughs> ถ่ายทำที่ถนนคนเดินละครับอ่าบ้านเฮาน่ะมีป้ามาขายอะไรข้าวโพดเนาะ
ค่ะ
ข้าวโพดบ้านเฮา <laughs> โอ้ตรงนี้แม่ค้าแม่ค้าขาดัง มีผักมีนะครับบ้านเฮา ครับมีพวกผักนะครับเป็นถุง ราคากันเองครับผม ถูกมากๆเลยครับผม ปลาทูมีอย่างเนาะ บ้านเฮา ครับผม เป็นกาแฟอย่างก็มีนะครับบ้านเฮาเด้อ <laughs> เอาปะกันครับ <laughs> กล้วยปิ้มครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับอร่อยอร่อยล้ำเหมาะ ครับเจ้านี้ครับผม ไปหลายที่ครับผมเนาะ ถนนคนเดินได้ไปไหมครับผม อ๋อก็ว่าคุ้นๆ <laughs> วันนั้นก็ไปถ่ายทำครับถ่ายทำที่ถนนคนเดินเนาะ วันนี้ก็เลยมาบ้านเฮาสักหน่อย กาดศรีอรุณแล้วครับเนาะโอ้อันนี้ก็จะเป็นนะครับขาหมูเนาะ ขาหมูราคากระเดียงเลยครับผม อ่ามาแอวเนอร์กาดศรีอรุณเนอร์ ครับผม อ่าโอ้ตรงนี้เป็นนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผม อร่อยอร่อยเจ้าเดิมเจ้าเดิม <laughs> กันเองกันเองมาแอวครับกาดศรีอรุณนะครับผม ครับบ้าบินมะพร้าวอ่อนขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อนเจ้าเดิมนะครับผม รสชาติอร่อยอร่อยเหมือนเดิมราคากันเองครับผม โอเคครับผมนี่ มาพูกไปถนนคนเดินนะครับผม
ไปค่ะ
ว่าแล้วคุ้นๆนะวันนั้นถ่ายทำอยู่ <laughs> ครับครับเจ้าเดิมเจ้านี้อร่อยครับผม วันพุกปะกันถนนคนเดินใส่กระแปงครับ <laughs> เจ้าเดิมเจ้าเดิมครับอร่อยเจ้านี้อร่อย ครับอันนี้ก็จะเป็นแคบหมูนะครับเนาะ แคบหมูพวกบ้านเฮาหมูปิ้งเนาะ ครับเนี่ยกาสีลุ้นครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ เออมาเอวกันเนอะ <laughs> บ้านเฮาบ้านเฮาบ้านเฮาครับผม
ช่วยกันซื้อช่วยกันมาขายกัน
แม่นแม่นแม่นช่วยกันซื้อแล้วก็ไม่พ่อค้าแม่ค้าก็มาครับ ครับ จับจ่ายใช้สอยนะครับเนาะ แม่ค้าก็งามงามอ่ะ <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นพวกนะครับพวกมันนะครับเนาะ พริกกระบี ครับ หอม มะเขือเทศมะเขือส้มนะมะเขือส้มบ้านเฮาครับพริกอย่างก็มีครับราคากันเอง ข้าวต้มโอ้ข้าวต้มยายเนาะยายเนาะ บ้านเฮาเนาะโอ้ดูขายถูกอ่ะสิบห้าบาทนะครับกาดนัดเนอร์มาแอลเนอร์กาดสีรุนนะครับผม เคฟเย็นเคฟเย็นก็มีซาบาทครับ <laughs> ครับ ขนมจีบเจ้าเดิมครับจะอร่อยครับเจ้านี้ครับ มาแอลเนอร์ <laughs> กาดสีรุนบ้านเฮาครับ <laughs> วันพุธไปต่อไหนครับผมวันพุธวันพุธไป
ไป อ่าอ่าวัดวังพญาชมพูจ้ะ
อ๋อวังพญาชมพูนะครับเนาะขนมจีบเจ้านี้นะครับ อร่อยอร่อยครับ <laughs> ครับโอ้ยดูน่ากินขนาดเลย อร่อยมากๆเลยครับ
ขอบคุณจ้า
ครับผม <laughs> โอ้หน้านี้สตอครับ ขายกันถูกๆเลยครับ สาวบาทสาวบาทครับผม นี่มาเลยครับกาดสีรุนเฮา <laughs> พวกไปต่อที่ไหนครับน้องไปถนนคนเดินก่อนไปเนาะ อ๋อถนนคนเดินใส่กระแปงนะ
อ๋อไปไปใต้ครับ
อ๋อใช่เนาะ อ๋อเชียงใหม่เลยเหรอ อ๋อครับครับ ครับครับครับโอ้ไปหลายที่เนาะครับผม ครับโอ้ทอดมัน
จิ๋วไม่เหมือนใคร
<laughs> เนี่ยทอดมันอร่อยอร่อยเลยครับ เจ้าเดิม
ด้วยจ้า
ครับโอ้สุดยอดครับ
มันจิ๋วเชียงใหม่เจ้าเดียว
ครับมีมีเจ้าเดียวในเชียงใหม่นะครับ ผม สุดยอดนะครับขายกันเองครับ
ครับสองบาทเอง
สาวบาทเองสาวบาทอร่อยครับ
ฝากด้วย
ครับมาที่กาดศรีอรุณนะครับผม ครับผลไม้กันเองครับผม เอาละครับผลไม้ก็มีครับ กาดศรีอรุณเขา ครับมาแอลเด้อ <laughs> เอาไปกายิ้มแย้มแจ่มใสครับผม <laughs> อันนี้
ครับขนมเตาปิ้งด้วย
ปาล์ม โอ้น่ากินน่ากินครับผม โอ้อร่อยอร่อยอร่อยนี่ครับ สุดยอดเลยครับผม ไปต่อมีไปต่อถนนคนเดินครับมันผูกอ่ะมันไปเนาะ
ไปไป
โอ้สารปีเหรอครับ อ๋อครับครับ
ออมสินนะเจ้าเนอะ
ครับอันนี้ไป กัดสารปีเนาะ
เจ้าถนนคนเดินสารปีเจ้า
ถนนคนเดินสารปีนะครับผม ทุกวันเสาร์เนาะ อ๋อครับครับเชิญนะครับ ครับปะกันปะกัน
เดินสันกำแพงนะเจ้า
โอ้อันสันกำแพงนี่ปะกันทั้งหมดเลย <laughs> เสาร์แล้วก็ไปถ่ายทำครับผม ครับผม
จีนจ้า
ครับนี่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 ของ
นัวเลยจ้า
เนี่ยของแท้ของแท้ยำดู ยำขนมเส้นครับสี่สิบบาทกันเองกันเองดู
จ้า
โอ้โหอร่อยอร่อยครับผม
ถนนคนเดิน
<laughs> ครับมันผูกไปถนนคนเดิน โอ้ปะกันนะครับถนนคนเดินใส่กระแป้งต่อ ครับจากกาดศรีรุน ครับผมอันนี้ก็ กันเองครับ แหนมคุกครับผมแหนมคุกครับ ครับอุดหนุนกันเด้อแหนมคุกโอ้น่ากินครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ แกงเลียงนะครับผมโอ้ยใส่ถุงน่ากินขนาดเลย ครับอุดหนุนกันเด้อ บ้านเฮาครับกาดศรีรุน ครับเปาะเปี๊ยะก็มีครับผม เยอะแยะมากมายนะครับผม ป่านะครับปลาทูมันบ้านเฮาโอ้กับข้าวนึ่งเนาะ อร่อยอร่อย <laughs> ล้ำล้ำ เมาะปลาทูครับผม อันนี้ ครับมี หลายอย่างครับ กาสีรุ่นเฮา <laughs> อันนี้เป็นข้าวมันไก่เนาะ
ค่ะข้าวมันไก่จ้า
โอ
เนื้อ้น่องเลยจ้า
น่ากินน่ากินครับผมโอ้ครับผมเนาะ โอ้มา
มาได้ค่ะ
มาแอวมาอุดหนุนกันนะครับนะกาดศรีอรุณครับผม ครับไข่ปิ้งอย่างก็มีครับโอ้ราคากันดีครับ ไข่ทรงเครื่องนะครับผมเนาะ ไข่ทรงเครื่องครับเจ้าเดิมครับกาดศรีอรุณเนอมาอุดหนุนกันเนอ ครับ ครับนี่ก็ไก่เป็นไก่นะครับไก่พะโล้เอ้ยไก่ต้มน้ำปลาครับบ่แม่ใจ ไก่ต้มน้ำปลาครับเจ้าเดิม อร่อยอร่อยครับล้ำเนอ
ยาแล้วกับมันมด
กาดเสีย
เป็นครีเอเตอร์นะเจ้า
ครับพี่เตอร์ครับ <laughs> เข้ามาเลยครับเอ่อเป็นตึง Facebook ตึง YouTube ครับผม
อ๋อเป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ครับผม
น้องเป็นครีเอเตอร์
เฟซ อ๋อ Facebook เหรอครับ
ใช่
อ๋อ
เรียว
Facebook เดียวโอ้ครับผมผม
เรียว
ตึก
ต้มน้ำปลา
ตึงเดียวตึงเดียวอ๋อครับผมเดี๋ยวเข้าไปชื่อเฟซหน่อยครับผม
มาลี
มาลีเนาะ
มาลีสุวรรณเดี๋ยวไอ้เจ้าหยาง
เวทครับ เวท V A เอ่อ W A C H
ภาษาอังกฤษ
ครับผม W A C H นะครับผม
เดี๋ยวไปติดตามเนอะ
ครับแฟนเพจแล้วก็เวทแฟนเพจครับ
แฟนเพจ
ครับผมเข้าไปได้เลย
เนี่ย
ครับ เนี่ย เนี่ยครับ <laughs>
เวชอ๋อ
เฟซบุ๊กมีสามช่องครับแฟนเพจ
ละไอเล่นอันใดเยอะที่สุด
เล่นหมดเลยครับสามช่อง <laughs> แล้วก็มี YouTube
อ๋อ
สองช่อง
นี่หมอค่อยดูเพราะว่า
อ่า ครับ มาดีเนาะอ๋อได้ไปอุดดูเออได้ไปไปกดกัน ครับครับผมได้ครับได้ครับ <laughs> ได้ครับได้ครับ โอ้น่ากินน่ากิน ไก่ต้มน้ำปลา ครับอันนี้ก็ แกงพื้นเมืองเขาครับ โอ้น่าอร่อยอร่อยแกงพื้นเมืองมาเด้อกาศรีอรุณบ้านเฮา มาอุดหนุนกันครับ วันอังคารวันศุกร์นะครับ อ่า เป็นไก่ทอดนะครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับกาดศรีอรุณมาเจอกันนะครับ อุดหนุนกัน ครับก็เป็นกล้วยบ้านเฮาก็มีครับผม ครับปลาท่องโกนะครับบ้านเฮาเนี่ยทอดนะโอ้ ครับ
ได้นะครับชิมได้ครับ
ครับผม
ยูทูบเบอร์มาเจอกับคลิปเดียวนะคะ
อ่า
เดียวนะคะ
ครับคลิปเดียวชื่อชื่อเฟซนะครับ
ชื่อเฟซอ่าออนออนแก้วชีน
อ๋อครับผมครับครับเรียบร้อยกันเนาะ <laughs> เล่นตึงเลียวตึงครบหมดนะผม <laughs> ครบวงจร
หนู
<laughs> เนี่ยครับ <laughs> ช่องช่อง YouTube สองช่องนะครับผมเนาะ YouTube YouTube สองเนาะ ถ่ายไว้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเรียกแล้วเดี๋ยวไปตั้งกันเนาะ
กันเนาะทักกันได้
ครับเป็นแฟนเป็นแฟนเพจกัน
ใช่
อ่า
ของหนูแฟนเพจก็มีนะ
ครับ
แต่หนูของหนูเล่นไหนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เล่น
เรียวเรียว
เล่นคลิปเรียวเนาะ
จ้ะเรียวกับ stream
อ๋ออ๋อเรียว stream อ๋อ stream
แต่ stream หนูเข้าเอ่อเข้าโฆษณาแล้ว
ครับครับครับ โอเคครับผมครับ
อ่าโปรโมทขนมให้หน่อยค่ะ
ครับได้ครับโอ้ขนมนี่ครับ อันนี้ไป
สเปน
กะโอ้เหรอโอ้
อร่อยอร่อยนะคะ
ครับโอ้ราคากันเองครับผมนี่เนอร์นี่เนอร์นี่เนอร์อุดหนุนกันเนอร์กาสีรุนแล้วไปต่อไหนครับพรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ถนนคนเดิน
เออปะกันใช่ไหม
จ้าโอเค
ปะกันปะกัน
ไปได้นะคะอร่อย
อ่าเสาร์แล้วไปถ่ายทำถนนคนเดินสันกำแพงอยู่ครับ ครับผมครับครับครับรวยรวยรวย <laughs> ปะกันครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ
ครับผม อันนี้ก็จะมีผลไม้นะครับผม ผลไม้ก็มีโอ้ไส้กรอกอีสานเขาก็มี นี่นี่นี่น่ากินขนาดเลย <laughs> เออเข้าไปชมไปกดไลค์กันเลยหมู่เขา <laughs> ครับกาดศรีอรุณนะครับเนอ พรุ่งนี้ไปต่อไหนครับผม ไปต่อที่ไหนครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้สารพี
อ๋อการนัดสารพีครับผมอ๋ออ๋อถนนคนเดินเนาะ สารพีอ๋อครับครับครับ อันนี้ผักก็มีนะครับบ้านเฮาเนาะ ครับปลาท่องโกนะครับบ้านเฮาเนี่ยทอดนะโอ้
ค่ะ
ครับ
ได้นะครับชิมได้ครับ
ครับผม
ยูทูบเบอร์มาเจอกับคลิปเดียวนะคะ
อ่า
เดียวนะคะ
ครับคลิปเดียวชื่อชื่อเฟซนะครับ
ชื่อเฟซอ่าออนออนแก้วชิน
อ๋อครับผมครับครับเดี๋ยวพักกันเนาะ เล่นตึงเลียวตึงครบหมดนะผม
หนูหนูเล่น
ครบวงจร <laughs> เนี่ยครับ ช่องช่อง YouTube สองช่องนะครับผมเนาะ YouTube YouTube สองเนาะ ถ่ายไว้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเรียกแล้วเดี๋ยวไปตั้งกันเนาะ
เพื่อนกันเนาะทักกันได้
ครับเป็นแฟนเป็นแฟนเพจกัน
ใช่
อ่า
ของหนูแฟนเพจก็มีนะ
ครับ
แต่หนูของหนูเล่นไหนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เล่น
เรียวเรียว
เล่นคลิปเรียวเนาะ
จ้ะเรียวกับ stream
อ๋ออ๋อเรียว stream อ๋อ stream
แต่ stream หนูเข้าเอ่อเข้าโฆษณาแล้ว
ครับครับครับ โอเคครับผมครับ
อ่าโปรโมทอ่าขนมให้หน่อยค่ะ
ครับได้ครับโอ้ขนมนี่ครับ อันนี้ไป
สเปน
กะโอ้เหรอโอ้
อร่อยอร่อยนะคะ
ครับโอ้ราคากันเองครับผม
ราคากันเอง
นี่เนอร์นี่เนอร์นี่เนอร์อุดหนุนกันเนอร์กาสีรุนแล้วไปต่อไหนครับพรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถนนคนเดิน
เออป้ากันใช่ไหม
จ้ะ
ป้ากันป้ากัน
ไปได้นะคะอร่อย
อ่าเสาร์แล้วไปถ่ายทำถนนคนเดินสันกำแพงอยู่ครับ ครับผมครับครับครับรวยรวยรวย <laughs> ป้ากันครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ
ครับผม อันนี้ก็จะมีผลไม้นะครับผม ผลไม้ก็มีโอ้ไส้กรอกอีสานเขาก็มี นี่นี่นี่น่ากินขนาดเลย <laughs> เออเข้าไปชมไปกดไลค์กันเลยหมู่เขา <laughs> ครับกาดศรีอรุณนะครับเนอ พรุ่งนี้ไปต่อไหนครับผม ไปต่อที่ไหนครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้สารพี
อ๋อการนัดสารพีครับผมอ๋ออ๋อถนนคนเดินเนาะ สารพีอ๋อครับครับครับ อันนี้ผักก็มีนะครับบ้านเฮาเนาะ โอ้หมดไปแล้วขาประจำเฮาขายดี <laughs> ครับหมดแล้วหมดแล้ว ครับ โอ้ขนมอะไรอย่างก็มีนะครับทอดของทอดนะครับ กาดสีรุนนะครับป้ากันกาดสีรุน ข้าวโพดนะครับ ผักผลไม้ครับ ครับ โอ้ขนมอะไรอย่างก็มีนะครับทอดของทอดนะครับ กาดสีรุนนะครับป้ากันกาดสีรุน ข้าวโพดนะครับ ผักผลไม้ครับ <laughs> ครับผักอะไรอย่างก็มีนะครับกาดสีรุนบ้านเฮาครับผม
ช่วยเหลือมาเดือนละห้า
ครับ ปลาหมึกย่างก็มีครับกันเองราคากันเองเลยครับไม่สิบบาทถูกๆกาดศรีรุนนะครับผม สวัสดีครับผลไม้เจ้าเดิมครับผมกาดศรีรุนเนาะโอ้โหเยอะแยะเลยครับนี่ โอ้แถวยาวเลยเนี่ย เกือบเกือบหมดละเกือบหมดละ
สามโลร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้กันเองเลย
อ้าวเหรอ
โอ้ยขายถูกมากเลย
อ้าวลดเมื่อไหร่นะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมมาอุดหนุนกันเด้อ
สามสิบห้าบาท
ครับผม พรุ่งนี้ไปต่อไหนครับกาดไหนครับ
พญาชมพู
อ๋อพญาชมพูครับผมครับ โอ้ยาวแผงยาวเลยผลไม้เยอะเลยเจ้านี้ <laughs> ราคากันเอง ครับอันนี้ก็ โอ้กาดศรีรุนเฮานะครับตอนนี้ก็มีบะหมี่เข้ามาด้านในจะมีบะหมี่นะครับซุปกระดูกนะครับมาอุดหนุนกันนะครับ บะหมี่เกี๊ยวข้าวหมูแดง หมูกรอบนะครับผม ครับผมครับสวัสดีครับครับ กวงบะหมี่นะครับกวงบะหมี่ซุปกระดูกนะครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับครบวงจรครับผมกับเจอกันที่กาดศรีอรุณบ่ายสอง บ่ายสองนะครับ ถึงสี่ทุ่มนะครับผมมาอุดหนุนกันเนอะกาดศรีอรุณ ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ โอ้อันนี้ก็เป็นมาล่านะครับกาดศรีอรุณครับผม มาอุดหนุนกันเนอะน้องๆอยู่แถวๆนี้นะครับ ตอน ค่ำๆนะครับกาดศรีอรุณเขา แกงกับข้าวก็มีนะครับ ครับกาดกาดศรีอรุณเรานะครับมาอุดหนุนกันนะครับ ครับกาดนัดครับ แกงก็มีนะครับอะไรก็มีนะครับกาดศรีอรุณเรา ค่ำๆมาอุดหนุนกันนะครับเด้อ เนี่ยไส้กรอกอีสานโอ้น่ากินครับแหนมปิ้งก็มีครับผมมาอุดหนุนกันครับ อันนี้ก็เป็นยำใหญ่นะครับบ้านนุ่น ครับผม อร่อยอร่อย <laughs> เจ้าเดิมครับเจ้าเดิม <laughs> ครับครับ ครับเป็นของทอดนะครับเนาะกาดศรีรุนเฮาครับมาอุดหนุนกันค่ำมา ครับอันนี้เป็น ผัดไทยครับราคากันเองถูกมากเลยสามบาทครับผม เออมาอุดหนุนกันเลย ครับลูกชิ้น ก็มีครับ ส้มตำ หิมตางส้มตำหิมตางนะครับผมเนาะปลาหมึกก็มีไม้ซาวบาทครับผม มาอุดหนุนกัน กาดศรีรุนครับผม เดินมาตรงท้ายๆกาดศรีรุนจะมีกล้วยเด้อ กล้วยบ้านเฮามีผลไม้ครับผม อ่ามีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผม อยู่ตรงนี้ประจำครับหน้าห้องแถวนะครับ ติดกับเซเว่นมาอุดหนุนกันเด้อ <laughs> แม่ค้าใจดีครับผม <laughs> ครับ
เก่าศรีอรุณ
เจ้าเก่าศรีรุนครับผลไม้ตามฤดูกาล